จารย์ค่ะ ค่ะก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทางศรีสะเกษแล้วก็เอามันผัวผู้ใดมามั่วหนาหันแต่หัวคำแท้ นะคะพี่น้องเฮาทางบึงบอนนะคะมื้อนี้แจ่มนภาเพชรพลาญชัยมาติดต่อยห้อยตามเอื้อยพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยมาซอยงาน ทาง เจ้าภาพของเฮาคุณคำล้นนะคะชาติมนตรีซึ่งเป็น เป็นซ้ำลุ่งเกียมนภากับว่าใดเพราะว่าเพิ่นเป็นเซียว เป็นเซียวกับเอื้อยยิ้มพิมพ์ใจกับพ่อเงมูนเฮานี่นะคะ เออมื้อนี้ก็เลยบอกว่าแจ่มนภาเอ้ยว่าซั่นว่า อันหายกับดีก็เอิ้นดวงวิญญาณเพิ่นส่งดวงวิญญาณเพิ่นมารับกองบุญเด้อมื้อนี้เป็นบุญอัฐิหรือว่าบุญบวชนำนะคะบวชมีหลายบวชบวชรับบวชร่องบวชคล้องประเพณีบวชหนีสงสารบวชพานเขาสุขบวชสนุกสนานบวชมีหลายบวชนะคะมื้อนี้เพิ่นบ่เป็นจังซั่นนะคะเพิ่นตัดกิเลสตายค่ายกิเลสออกบวชเพื่อต่อบุญแทนคุณพ่อแม่อานิสงส์เพื่อแผ่ไปหาญาติผู้ที่ตายนะคะอาจารย์ลงศูนย์นะคะอาจารย์อีพอคำล้นเฮา เอาผ้าเข่าขึ้นมาเลยนะคะแจ่มนภาศิลำทรงดวงวิญญาณสกอนแล้วจังคอยฟังลำเพิ่นลำเดินลำเตยนะคะ เป็นช่วงไปจะพักนิดหนึ่งนะคะ อาจารย์ลงศูนย์กันแล้วกันนะคะอาจารย์เป็นเป็นล่ำลองนะคะอาจารย์ <laughs> เนาะ แค้นเสียงแค้นนะสิแม่อาจารย์ ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์ค่ะค่ะเอาเอาเอาเลี่ยเลี่ยเลี่ยใส่กัน โอ้ย ลาน้อ ฟ้าเอ้ย ละฟ้าเอ้ยเพิ่นว่าฟ้าห้องไหล มาลีตนได้นอแต่ผู้ใดเมียตายนอนภายน้ำตา หลัง ละอยู่กับความผิดหวังเหลืออดีตทิมไว้ เป็นปมด้อย ให้คอยทนเป็นปมด้อย ให้คอยทน เอ้ย เอ้ยน้อ เอาเอาศาสตร์หน่อยขึ้นมาจากผืนนี่เด้อค่ะแม่เอาศาสตร์มาว่างนี่ศาสตร์อยู่หลังห้านก็ได้แม่นั่นศาสตร์หลังห้านนะคะเอามาหนึ่งผืนนะคะ นั่นอีพอเราออกมาให้ละผืนหนึ่งผืนได้แล้วนะคะ ผุนศาสตร์มาแล้ว นี่ละเนาะเพิ่นกะจังได้ว่า หันมาฟังเอาไว้หลักใหญ่ของการทาน พุทธกาลมีมา ตั้งแต่หลังฟังไว้ ว่าเฮาทำบุญให้ผู้ตายไปโนแม่มีอย่างแน่เพิ่นได้ทำไว้ดอกเพื่อหยัง ฉันสิเว้าแต่ครั้งอดีตผ่านกายมาตามตำราคำสอนพุทธองค์ได้ทรงสีมีตำราเขียนไว้ในใบลานในคนอ่านเว้าเรื่องการกินทาน ให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไปให้ผู้เพิ่นตายถือกันมาเด้อน้องอ้ายหลายเส้นหลายยุคว่าความตายนี่เป็นทุกข์บ่ถือไผก็ดีแล้วแนวว่าความตายนี่แขนข้อสู่บาทยางตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังบ่ายัง ตายบ่หยุดบ่ยังลดซับเปลี่ยนกันตายบ่ว่าหญิงหรือชาย หรือชาย กระดังเดียวกันแทบคิดบางแหม่แต่องค์สัพพัญญูเจ้าของเฮาผู้ประเสริฐเกิดมาแล้วก็ต้องมวยตายถึงแม่นดังกันคล้ายว่าราณีนั่นคือคุณแม่ปุณของเฮา เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แจ่มนภาสิทำบุญร่วมเจ้าภาพนะคะ พี่น้องอยากมาทำบุญร่วมเจ้าภาพนะคะทำบุญหาผู้วายชนนะคะ มีห้าบาทสิบบาทก็ดีเบิดได้แม่เด้อ มาทำบุญหาอีแม่ปุณเฮาแม่อุไรวันนะคะ คุณแม่ปุณชาติมนตรีแล้วก็คุณแม่อุไรวันชาติมนตรีนะคะผู้วายชน แจ่มนภากสิทำบุญน้ำเจ้าภาพเออน้ำอีแม่ปุณเฮาแม่อุไรวันน้ำนะคะ ละคล้ายว่าราณีนั้น คือคุณแม่ปุณของเฮาเอออีหล่า คุณนาย อยู่ไกลๆจานนั่นแหละค่ะถ้ารับนะคะ เงินนี่หมอลำบ่ได้เอานะคะหมอลำมอบให้เจ้าภาพเจ้าภาพก็บ่เอาเจ้าภาพก็มอบให้พระพระผู้ทรงบุญทรงกุศลนะคะ ละคายวาระนี้นั่นคือคุณแม่ปุณชาติมนตรีของเฮาและคุณแม่อุไรวันชาติมนตรีของเฮาเนาะแม่เนาะแม่ได้มรณะตายจากหมู่เฮาเนาะไปแล้วแม่ได้ตายไปแล้วได้อายุห้าสิบเก้าปีจังได้หนีเฮาไปลาไลลุงป่าลาจากเฮาไปแล้วบ่มายามทำข่าวชิดเห็นเด้ คิดเห็นข้าวตั้งแต่กี้ได้กินข้าวหวมพาใครได้จ้าได้เว้าจับเขาคุยกันน้อแม่น้อ เรื่องสำคัญกับปรึกษาเพิงพากันได้ บัดยามตายไปแล้วบ่มีไผสิหูข่าว โอ้โอ้โอ้ ย นอแม่อุไรวันเอ่ย ถามหาไผกะบอพ่อบ่เห็นสนดอกขาวขาวด้วยเหตุนี้ญาติพี่น้องกะจังฟ้าวคุณพ่อคำล้นพร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกไส้สู่ผู้สู่คนเพิ่นกะจังได้ฟ้าวส่งข่าวไปหากันเนาะแม่เนาะ จังได้ทำบุญหาแต่งทานวันนี้แนวใดดีกะเตรียมพร้อมมีของหอมและเทียนธูปมีหมากผู้บุรีพร้อมเตรียมไว้ถ้าแต่งทานแมวไล่วันเอ๋ยแม่ปุ่นเอ๋ย นับแต่มือเจ้าจากบ้านลูกนอนนั่งบ่เป็นสุขผัวกะนอนนั่งบ่เป็นสุขมันหนักท้อละมันถูกหน่วงในใจห่อนนอนหลับไปผัวกะฝันเห็นหน้าลูกกะฝันเห็นหน้าตื่นขึ้นมาชินหอดแม่ เหลียวเห็นผ้าเห็นเพ เหลียวเห็นของแม่เฮ็ดไว้บายแล้วกะเราวางมือนี้น้อง มือนี้น้อญาติพี่น้องคุณพ่อคำล้นเพิ่นกะจังได้สร้างท่านทอดกองกุศล อุทิศบุญไปหาให้ด่วนมาเด้อวันนี้แม่ปุณเอ๋ยแม่อุไรวันเอ๋ย ดวงวิญญาณของเจ้านั้นไปอยู่ทางใด ให้รีบมาไวไว ไว ไว มารับกองบุญเจ้า ดวงวิญญาณของเจ้าขั้นมันเจ้าตกทุกข์สาธุเด้อ ขอให้พ้นจากทุกข์เด้อแม่ปุ่นแม่อุไรวันเอ๋ย ขั้นมันเจ้ามีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งไปเนาหิงทินสวรรค์ดวงวิญญาณเจ้านั้นไปอยู่ทางใด ให้รีบมาไวไว มารับกองบุญเจ้า ดวงวิญญาณของเจ้า แม่ละสิอยู่ทั้งใต้ทั้งหน้ารกตกอบายก็ตามทน คอยนายพญายมปล่อยมายาขังไว้ แม่นสิตกทางใต้อเวกีจมจุมขอซุ่มเทพทอนเท้าไปดึงนาวจองมา คือว่ามือนี้นั่นพอคำปุนพร้อมด้วยญาติพี่น้องเพิ่นได้แก่ของท่าน มีข้าวปลาอาหารแตงท่านไปหาเจ้า มีทั้งเงินทั้งเข่าของกินเครื่องนุ่งห่ม ยามหนาวลมเจ้าสิมีผ้าตุ่มคุ้มไว้ถ้าห่มหนาว ขั้นได้ยินแล้วก็ฟ้าว ฟ้าวฟ้าวมารับเอากองบุญเด้อแม่เด้อ อย่าได้ไปวนเวียนอยู่แข่งแค่แก่หัว อย่าไปมัวเมาเล่นน้ำผีหน้าผีให้ แม่ปุนเอ๋ยแม่อุไรวันเอ๋ย ให้เจ้ามาไว้ไว้ ให้เจ้ามาไว้ไว้อย่าได้มัวสักซาลุงป้าเพิ่นกะคอย พวกลูกหลานนุ่มน้อยเขากะซองแนมทาง ได้ของกินมาวางเครื่องกินกะไหลล้นของดีๆกะไหลล้นเป็นผลบุญให้นุนส่ง แม่เด้อ รับเอาแล้วดวงวิญญาณให้ดวงขึ้นเมื่อฟ้าสู่สวรรค์ให้ไปเน่าอยู่สั้นน้ำพอพญาแถนดูที่ตาเมืองแมนฝ่ายแดนสวรรค์ฟ้า อย่าได้บนมากกลัวมัวน้ำโลกลุ่มซุ่มมุญาติพี่น้องทำบุญแล้ว จงเจริญ ตีคองให้แน่จักสามเถื่อแน่เจ้าภาพเออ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  เออ น้อง สาธุ ค่ะเอาหยาดน้ำอีพอเฮาบานี่ หยาดเลยแม่หยาดลงผ้าเข่าเนี่ยล่ะ สาธุหยาดเลยแม่หยาดลงผ้าเข่าค่ะแม่เอาเงินมานำคุณหู สาธุอิทังเมทานังมาตาเปตนังเปตนังโหตุอิทังเมทานังญาตินังเปตนังโหตุอิทังเมทานังบุตตีบุตตนังเปตนังโหตุข้าพระเจ้าคุณพ่อคำล้นชาติมนตรีและพร้อมด้วยญาติพี่น้องสู่ผู้สุคนขอแผ่พละอานิสงส์ทานถึงคุณแม่ย่ายปุณชาติมนตรีคุณแม่อุไรวรรณชาติมนตรีและสัตว์เดรัจฉานที่เราท่านกินเนื้อเขาเพื่อทดแทนค่าเนื้อให้สิ้นเสียกรรมเวรเราแบ่งบุญแทนคุณเขาให้บาเบาเกษมสารด้วยเดชบุญกุศลที่แต่งผลธรรมทานขอจงให้สุขสำราญเกษมสารทุกชาติไปเถิดสาธุ เป็นอาวาเสร็จพิธีนะคะพ่อเงินได้หน่อยได้หลายปันใดกระซังสองพันสามพันกระตามเจนภาพมอบให้เจ้าภาพนะคะ แล้วก็เจ้าภาพกระทาใส่ซองให้พระนะคะอันนี้ก็อีแม่เอาไปเทใส่ข้างๆหัวเด้อแม่เด้อคนจังบอกความบอกไก่ นะคะเสร็จพิธีทางเจ้าภาพแจ่มนภาสิล่ำเพิ่นนะคะบัดเนี่ย อืมสันตัวอยากฟังล่ำสิ่งล่ำหยังกะจังวากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีหมอล่ำสิ่งของเฮาเออวัยหนุ่มวัยสาว